ความสำเร็จอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแน่ ถ้าคุณอยากรวย ยินดีต้อนรับผู้ฟังเข้าสู่พอดแคสต์ช่องครูเมญ่า วันนี้นะคะจะนำเสนอ 5 สิ่งที่ควรรู้ถ้าอยากรวย คุณก็คงจะเป็นคนหนึ่งใช่ไหมคะ ที่อยากรวย แต่การที่คุณอยากรวยแล้วไม่ลงมือทำอะไรนั้นน่ะ มันก็จะทำให้คุณน่ะพูดแต่ได้แต่คำว่าอยากอยากอยากแต่ไม่รวยสักที ตามมาดูกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ข้อที่1 คบมิตรให้ถูกคน มีประโยคของนักพูดระดับโลกก็คือจิมโรส ที่กล่าวไว้ว่าเราคือค่าเฉลี่ยของคนที่เราอยู่ด้วย5คน ซึ่งการที่คุณคบเพื่อนเก่ง10คนแต่คุณไม่เก่งเลย ไม่นานเพื่อนกลุ่มนี้ก็จะมีคนเก่งเพิ่มมาเป็น11คน ฉะนั้นถ้าคุณอยากรวย คุณก็ลองเอาตัวคุณเองเนี่ยไปอยู่ใกล้กับคนรวยหรือเพื่อนที่มีแนวคิดอยากรวยเหมือนกัน แต่ไม่ได้หมายความว่าให้คุณเลิกคบเพื่อนกลุ่มเดิมนะคะ เพียงแต่แบ่งเวลาให้เหมาะสม ข้อที่2 ยอมแลก เชื่อค่ะว่าทุกคนล้วนอยากรวยด้วยกันทั้งนั้น แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนเสมอไปนะคะ ที่ยอมแลกแรงและเวลาเพื่อสิ่งที่ต้องการ เพราะว่าบางคนก็แลกได้แค่แป๊บเดียว แล้วก็ยอมแพ้ไปซะก่อน เพราะการที่จะรวยไม่ใช่เรื่องง่าย จึงขอให้คุณมีความอดทนให้นานพอ โดยใส่พลังไปให้เต็มที่เลย เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสำเร็จ วันนั้นล่ะค่ะ คุณจะหายเหนื่อยทันทีเลย ข้อที่3 อย่าเพิ่งสร้างหนี้สินนะคะ การไม่มีหนี้สินเนี่ยเป็นลาภอันประเสริฐเลยค่ะ โดยเฉพาะคนที่เริ่มต้นทำงานใหม่ๆ ก็เข้าใจนะคะว่าอยากจะมีรถใช้ อยากจะมีบ้านอยู่ อยากจะมีบัตรเครดิตไว้ใช้ แต่ว่าช่วงแรกๆ ลองมองหาสิ่งต่างๆ หรือว่าธุรกิจที่มันเพิ่มรายได้ให้เราก่อนนะคะ เราจะได้มีรายได้เพิ่มมากขึ้น แทนที่เราจะจ่ายหนี้สินออกไปนะคะ ข้อที่4 พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ คนรวยส่วนใหญ่นะคะ สังเกตดูนะคะ เขามักจะเพิ่มทักษะให้ตัวเอง และหาความรู้ให้ตัวเองอยู่เสมอ ถึงแม้ว่าเขาจะรวย เขาก็ไม่หยุดพัฒนาตัวเอง หากคุณอยากจะรวย คุณจะต้องมีช่องทางที่จะรู้ว่าคุณอยากจะรวยแบบไหน ใช้เวลาในการพัฒนาในการศึกษาหาความรู้ ทำไปเรื่อยๆนะคะ แล้วคุณจะสำเร็จนะคะ ข้อที่ 5 หารายได้เพิ่มมากกว่าเก็บออม นั่นหมายความว่าคนที่อยากรวย เราจะต้องรู้ไว้เลยนะคะว่าบางครั้งการออมอย่างเดียวไม่สามารถทำให้คุณรวยได้เช่นกัน มันอาจจะทำให้แค่คุณมีชีวิตรอดปลอดภัยเท่านั้น สิ่งที่จะทำให้คุณรวยได้ก็คือคุณจะต้องหารายได้เพิ่ม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขายออนไลน์ก็ดี หรือการหาความรู้ในเรื่องการทำอสังหาก็ดี มันจะทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสได้รวยมากขึ้นนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ 5 ข้อ สิ่งที่ควรรู้ถ้าคุณอยากรวยนะคะ ลองนำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของคุณได้นะคะ เพื่อที่ให้คุณจะได้ไม่อยากจะมีคำว่าอยากนำหน้า แต่คุณต้องรวยต่างหากนะคะ มาทำความฝันของคุณให้เป็นจริงกันนะคะ แล้วก็พูดได้เต็มปากว่าฉันรวย ฉันรวย ฉันรวย ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่ติดตามช่องพอดแคสต์นะคะ ขอบคุณมากๆเลย สวัสดีค่ะ